ครับก็ลอดประตู คนเดินเข้ามานะครับก็เป็นถนนแล้วก็นี่คืออาคาร 8 นะครับ ตรงนี้มีพวก โรงวัสดุหรือโรงช่างนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไร หญ้าเนี่ย ดูเหมือนระดับจะต่ำกว่าเมื่อก่อนนะครับมันเหมือนยุบๆไปแล้วก็น้ำท่วมขัง ครับมีฝนตกแล้วก็น้ำท่วมขังนะครับหญ้าก็เน่าอยู่ นี่เดินเข้ามาที่อาคาร 8 นะครับอาคาร 8 ก็เป็นลักษณะอาคารสมัยก่อนคือมีกันสาดนะครับมีกันสาดยื่นออกไป ก็คือกันทั้งฝนกันทั้งแดดแล้วก็คือบังไม่ให้แดด มันตกกระทบตัวผนังห้องโดยตรงนะครับก็เป็นยุคสมัยก่อนที่ เขาดีไซน์ตึกแบบที่ไม่ต้องใช้แอร์ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ประตูติดลูกกรงหมดแล้วนะครับครับอาคาร 8 ติดลูกกรง แล้วก็ โล่งไปสุดนู่นเดี๋ยวผมจะซูมเข้าไป สุดที่นู่นนะครับ อีกฟากหนึ่งของตึกตรงนั้นก็มี ประตูลูกกรงเหล็กเหมือนกันครับ มีโต๊ะนั่งเหมือนเป็นโต๊ะยาวนะครับ ครับนี่ก็